บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์
วันนี้นะคะกับรถยนต์ TOYOTA AVANZA นะคะกับรถยนต์นะคะที่มีอาการเครื่องยนต์สะดุดรอบไม่นิ่งรอบตกนะคะ ทีมช่างก็ได้วินิจฉัยเบื้องต้นนะคะ ว่ารถยนต์คันนี้นะคะ จะต้องทำการแก้ไขอะไรบ้าง ทีมช่างจากส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ ก็ทำการเปิดฝาวาล์วนะคะ เพื่อตรวจเช็คนะคะว่า มีระบบตรงไหนนะคะ ที่มีปัญหาบ้าง สำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ ก็จะต้องมีการเช็คระบบวาล์วหัวเทียน คอยไฟ แล้วก็ทำความสะอาดปีกผีเสื้อนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้เช้าวันพฤหัสนะครับที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งสาขาตาคลีนะครับวันนี้ สมาชิกรถยนต์ TOYOTA AVANZA นะครับมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเดี๋ยวสอบถามชื่อครับท่านสมาชิกมาจาก
อาวันสาวัน อ่า ครับผมธีรศักดิ์หล่อเงิน
ครับ
อ้อม
มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อ๋อเดินทางมาไกลเลยนะครับอันนี้เดินทางออกจาก
ด่วนเลย
ศรีสะเกษกี่โมงครับเนี่ยกี่ทุ่ม
ประมาณช่วง เที่ยงเที่ยง
เที่ยงเมื่อวาน
ใช่
ถึงนี่กี่โมงครับเนี่ย
ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่ง แล้วก็มา
เดี๋ยวมาถึงหน้าร้าน ก่อน
<laughs>
ก่อนพนักงาน
ก็นั่งงาน
มารอ
<laughs> มารอนะครับแล้วก็
ใช่
มารอมานอนค้างนี่
ใช่ครับ
ใช่ฮะ มารอตั้งแต่ตีหนึ่งเลยนะครับ รอจนอู่เปิดนะครับ
เป็นอูเปิดใช่
ประมาณ8 โมง นะครับอันนี้ ติดตามใหญ่ยนต์มาจากช่องทางไหนครับ
ในเพจครับผม
ในเพจ Facebook ได้ดู
Facebook
YouTube อะครับ
ดูครับผม
ดูนะครับ
นี่แหละถึงต้องตามมาครับ
<laughs> อ๋อแปลว่ามีเคสอาการใกล้เคียงที่เป็นเหมือนรถของเราใช่ไหมฮะ ที่ดูไป
ใช่ครับตรงกันเลย
ใช่ อ๋อตรงกันเลยนะฮะ อาการเบื้องต้นที่เกิดขึ้นนะครับที่มาใหญ่ยนต์จูนนิ่งคืออะไรครับ
ก็ เครื่องยนต์สะดุดนะครับรอบไม่นิ่ง
รอบไม่นิ่งด้วย
รอบตก
รอบตกด้วย
ครับ
นะครับมีอาการสะดุดด้วย
อืม
อันนี้เป็นมานานยังครับ
เพิ่งจะเป็น ตอนยกเครื่องใหม่
อันนี้ยกเครื่องมารอบหนึ่งแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้ยกเครื่องใหม่คือหมายถึงว่า
อ่า
เปลี่ยน เปลี่ยนอะไร
อ๋อเปลี่ยนอะไรใหม่มารอบ
ครึ่งท่อน
ครึ่งท่อนแล้ว
ครับประมาณนั้นแหละ
นะครับก็หมดไปตั้งน่าจะหลายด้วยนะ
ประมาณเกือบ30,000แล้ว
โอ้
แต่นี้มันเครื่องยนต์โอเคแล้วแต่ว่า
อ๋อ
การใช้งานมันยัง
ไม่ค่อยดี
พอไปเปิดดู ก็เลย
ครับ
ติดตามตรงนี้มาดูมาอาการมันเหมือนกันก็เลย
อาการใกล้เคียงเนาะก็เลยมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็ทำการนะครับเช็คระบบไฟและเช็คคอยนะครับน่าจะเป็นที่ตรงนั้นแล้วก็จะดูกำลังอัดของรถยนต์คันนี้ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็มีการเช็คคอยไฟนะครับหัวเทียนนะครับเช็คระบบต่างๆนะครับเดี๋ยวดูกันว่าทางทีมช่างนะครับจะ ทำอะไรบ้าง มั่นใจยังไงกับมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งสาขาตาคี มีความมั่นใจยังไงให้คะแนนเต็ม10มีความมั่น
ก็ดูแล้วก็โอเคอยู่ครับ ก็ดูทีมงานแล้วก็
<laughs> อันนี้คาดหวังกับรถคันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย 100% คาดหวังกี่เปอร์เซ็นต์
มาถึงขั้นนี้นะครับก็ต้อง100%แหละครับ
<laughs> เดินทางมาไกลนะ
ผมเดินทางมาไกลครับ
ก็ คาดหวังเยอะนะครับก็ติดตามกันนะครับว่าช่างจะทำอะไรบ้างครับ ขั้นตอนนี้ครับทางทีมช่างกำลัง ทำการวัด อัตรากำลังอัดนะครับของรถยนต์คันนี้
ไอ้สองเอาเบา
จากการวัดอัตรากำลังอัดนะครับของรถยนต์ TOYOTA AVANZA คันนี้นะครับสูบ1กับสูบ4นะครับค่อนข้างดีนะครับถือว่าใช้ได้ สูบ2กับสูบ3นะครับค่อนข้างอาจจะมีปัญหาหน่อยนึงครับเดี๋ยวต้องดู นะครับอัตรากำลังอัดค่อนข้างน้อย
เดี๋ยวดูนะ เจ้าของรถโคตรหล่อเลย แต่ไฟขี้เหร่มาก
<laughs>
เดี๋ยวจัดการให้ลองไว้มันกลับบ้าน
Avanza ครับ
มาจากจังหวัดอะไรนะ
ศรีสะเกษครับผม
ศรีสะเกษ
ครับ
ทำไมใกล้จังอะ
มันก็ใกล้ๆแล้วครับ
อาการรถเป็นยังไงอะ
ก็รอบตกครับ สะดุด
สะดุดรอบตก อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวเก่าอยู่เปล่า
ตัวเก่ายังอยู่ครับแต่มันรู้สึกว่า
อยู่มาเดี๋ยวซ่อมให้
มันจะแตกมั้งครับผมดูแล้ว
ดูคันนี้วาล์วไม่ยันนะครับแต่เดินไม่เต็มสูบ
ตัวนี้รู้สึกว่าพลาสติกมันจะแตก
ตัวนี้มันต้องดิ้นได้อยู่แล้วล่ะมันเป็นเกลียวเข้าออก
ใช่ครับ
เนี่ย
มันเป็นพลาสติกมันจะแตก
เดี๋ยวดูจะเช็คดูให้เสียไม่เสียรู้ตัวนี้ค่อนข้างจะแพงนะครับแต่ส่วนมากซื้อของจีนมาแล้วก็ผมโดนไป
ครับ
หลายตัว
ใช่ครับ
ของจีนมันใช้ไม่ค่อยได้โอ้นี่มันเสียดายเนี่ยหมวกมันแหว่ง ต้องเก็บไว้ถ้ามีปัญหาเนี่ยตัวนี้มันซ่อมเสร็จเรียบร้อยก็เอาหมวกตัวเก่ามาใส่
อืม
อาการปิดไม่อยู่เนี่ยนะมันแหว่ง
อ๋อครับ
นี่ก็คือเหมือนกับรถน้ำแห้งมาก่อนหรือเปล่า ปกติมันต้องวงอย่างเงี้ย
อ่า รถคันนี้ยังไม่เคยฮิต
ก่อนนั้นเราซื้อมือหนึ่งหรือมือสอง
มือสองครับแต่ไม่รู้ว่าเขาก่อนหน้าเขานี่เปล่า
ก็นี่ไง ถ้ามันไม่ร้อนมันไม่แหว่งขนาดนี้หรอกมันร้อนเกิน
อืม ครับ
นะฮะ อาการเป็นยังไงนะเราวิ่งมา
ก็ ออกตัวค่อนข้างยากครับเพราะว่ามันสั่น สะดุด
มันเครื่องเดิน
รอบตก
เครื่องมันเดินไม่
เปิดแอร์เดิน เกียร์ดีนี่ ถ้าจะไม่ไปเลยครับ <laughs> สั่น
ก็เครื่อง
แต่เวลามันออกตัวไปแล้วมันก็โอเค
เดินไม่เต็มสูบ การเครื่องเดินไม่เต็มสูบมันจะมีอยู่สาเหตุ 1วาล์วยัน
ครับ
2วาล์วแหว่งหรือวาล์วรั่ววาล์วห่อ
อ๋อ
3หัวเทียนบอด4 คอยเสื่อม
อืม ครับ
เนี่ยมันมีอยู่4ตัวปัจจัยหลักๆของ
อืม
เครื่องยนต์ตัวนี้ นอกเหนือจากตรงนั้นก็คือ mark ผิด หรือหัวฉีด หัวใดหัวหนึ่งมีปัญหาอย่างนี้เป็นต้นเช่นตัน หรือหัวฉีดไม่ยก แต่ส่วนมากอ่ะจะตันมากกว่า
อืม อ๋อ
เพราะบน หัวฉีดนั้นยังมีกองอยู่อันหนึ่งมันคอยจะ ยุ่ยมันยุ่ยเสร็จแล้วมันไปอัดในรูหัวฉีดเพราะฉะนั้นถอดหัวฉีดมา
อ๋อครับ
ล้างเข้าเครื่องใช้อุลตราโซนิกล้างกันด้วยถ้ากองมัน ยุ่ยก็ไปเบิกกองข้างบนมาเปลี่ยนเพราะว่ากองมันเป็นถุงเลย เพราะฉะนั้นการบำรุงรักษารถยนต์เราต้องทำทีเดียวให้จบและใช้ยาวๆนะ
ครับ
เราทำครึ่งๆกลางๆมันก็เสียเงินไปเรื่อยแต่มันไม่จบสักทีไง
อันนี้ ทำเครื่อง มา แล้วปัญหามันก็มีตามมาอย่างนี้นะครับ
อ๋อเพิ่งทำเครื่องมาแล้วปัญหามี
ครับพอดีว่าทำใส่ เปลี่ยนลูกสูบใหม่หมด เปลี่ยน คือเครื่องเดิมมันหลวม
แต่อย่าไปเอ่ยชื่ออู่เขานะ
อ๋ออันนี้ทำอู่เองอู่ทำกันเองครับ
อ๋อทำกันเอง mark ใส่ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะดู
ทำกันเอง
mark ด้วยนะ เช็ค mark ยัง
เช็คแล้วครับ
ต้องเช็ค
ก็ให้น้องๆก็ทำให้
mark ดู ก็ดีแล้วตัวไหนทำได้เราก็ทำแต่เสียเงินน้อย
ครับแต่ทีนี้มันแก้ไอ้ตรงนั้นนะเขาไม่ได้แก้ปัญหามาเพราะว่าเขาแก้ปัญหาไม่ได้
เปลี่ยนท่อนี้ด้วยเนี่ย เอาไม้อุดให้ด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวท่อน้ำอันนี้เล็กๆแค่นี้ท่อแค่นี้มันทำให้เครื่องพังหมดไปหลายหมื่น พวกท่อตรงนี้พวกท่อน้ำตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยไม่ดีต้องเปลี่ยนเลย อ้าวเดี๋ยวดูจะรอดไม่รอดจะกลับบ้านได้เปล่าวันนี้เดี๋ยวคอยดูตอนบ่ายนะ
และนี่ก็เป็นขั้นตอนการปรับตั้งค่าวาล์วนะคะ ให้ได้ค่าตามมาตรฐานโรงงานนะคะ เพราะว่ารถยนต์ที่มีการใช้งานเนี่ยจะมีการสึกหรอจากการใช้งานนะคะ ระยะของวาล์วของเครื่องยนต์เนี่ยจะเปลี่ยนไปตามการทำงานของเครื่องยนต์ค่ะ จะไม่มีประสิทธิภาพเหมือนตอนใหม่ๆนะคะ จึงทำให้เครื่องยนต์กำลังตก มีอาการสั่นรอบสวิงนะคะ ไม่นิ่ง แล้วก็มีการเติมสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ เป็นสารเคลือบแหวนลูกสูบนะคะ และเคลือบกระบอกสูบนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ ช่วยแก้เรื่องน้ำมันเครื่องหาย ช่วยเคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบนะคะ หลังจากการเปลี่ยนหัวเทียนนะคะ แล้วก็เช็คระบบคอยไฟต่างๆแล้วนะคะ ก็นำกลับเข้าไปประกอบกับเครื่องยนต์นะคะ เพื่อให้เครื่องยนต์พร้อมใช้งานนะคะ หลังจากที่ทำการประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆเข้ากับเครื่องยนต์แล้วนะคะก็ลองทำการเทสเครื่องยนต์นะคะโดยการสตาร์ทเครื่องค่ะ เติมสารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะช่วยลดการสึกหรอของเกียร์ช่วยแก้ปัญหาเกียร์กระตุกแก้ปัญหาเกียร์ไม่เข้าเกียร์วืด เติมสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะเพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ ควันขาวที่ไหลนะคะก็คือการทำปฏิกิริยาระหว่างสารเสริมประสิทธิภาพกับเครื่องยนต์นะคะ เติมสารเสริมประสิทธิภาพ VT1 Super Treatment ค่ะเพื่อช่วยยืดอายุการทำงานนะคะช่วยปกป้องระบบเครื่องยนต์ค่ะ ทีมช่างนะคะก็ได้ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนไปทดสอบขับขี่ค่ะก่อนที่จะส่งลูกค้าคันนี้กลับบ้านค่ะ
พฤหัสนะครับอยู่บนรถ TOYOTA AVANZA นะครับคันนี้ เมื่อเช้านะครับได้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับมีอาการสะดุดนะครับแล้วก็มีอาการ สะดุดเนาะใช่
สะดุดครับสะดุด
สะดุด นี้ก็มาทดลองขับนะครับกับ รถยนต์ TOYOTA AVANZA นะครับหลังจากที่มีการ ทำ เปลี่ยนหัวเทียนนะครับแล้วก็มีการเติมสารนะครับ แล้วก็มีการเช็คนะครับวาล์วเช็คเครื่องยนต์นะครับรางปีกผีเสื้อนะครับ แล้วก็มีการเติมสารเสริมประสิทธิภาพต่างๆนะครับแล้วก็มีการพ่นไฟหน้าไปด้วยนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวมาถามเจ้าของรถนะครับหลังจากออกมาสักพักแล้วนะครับแล้วก็ไปทดลองมารอบหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคครับผม ดีขึ้นกว่าเดิม
ยัง
เครื่องยนต์ก็ ไม่สะดุด
ครับ ยังเป็นอยู่นะตอนออกตัว
อ่ะ เป็นหน่อยๆครับแต่ไม่เท่าไหร่
หน่อยๆครับ
มันอาจจะเป็นที่หัวอ่านยังไม่อ่านดี มากกว่า แต่ว่าโดยรวมมาโอเคเลยครับ
ครับ
กลับบ้านโดยปลอดภัยแน่นอนสบายใจครับ
อันนี้ก็เดินทางกลับบ้านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดินทางกลับบ้านเลยเนาะ ลองทดลองขับลอง แล้วก็มีการนะครับ พ่นไฟหน้าไปแล้วนะครับ ตอนเช้าพ่นไฟหน้าหมองมาเลย
อืม
<laughs> ตอนนี้พ่นไฟหน้าใหม่แล้วนะครับใสก็เดิมนะครับ แล้วก็มีการนะครับเติมสาร เสริมประสิทธิภาพไปด้วยนะครับต่างๆนะครับ ช่างได้บอกอะไรไหมครับว่าเกิดจากสาเหตุใด
อ่า มันเป็นหลายจุดมากเลย ระบบ
ครับ
ชุดนี้มัน เป็นที่ เครื่องยนต์เป็นที่หลายๆอย่าง
ตรงไปหน่อยก็ได้
รวมกัน
ตรงไปหน่อยก็ได้ ครับเป็นที่เครื่องยนต์ เป็นที่ ระบบ
ระบบ
ไฟ
วาล์วไฟหัวเทียน
ด้วย
อันเนี้ยฮะ
นี่ก็มีการเปลี่ยนหัวเทียนไปเนาะ
ใช่ใช่เป็นหัวเทียน
สี่ต้น นี่ก็คือเบื้องต้นครับที่เห็นแล้วก็ได้ดูทุกขั้นตอนนะครับทุกการทำของช่าง
ดู
ประทับใจไหมฮะ
โอเคครับ
อันนี้ได้สอบถามอะไรเกี่ยวกับ เขาก็ตอบมาตลอดนะ
ใช่ ได้รู้อะไรหลายๆอย่างด้วย
ครับก็คือช่างทางทีมช่างเราก็ให้คำตอบทุกอย่างนะครับไม่ว่า
ใช่
จะเป็นคำตอบนะครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับคำตอบเกี่ยวกับการดูแลรถยนต์นะครับเกี่ยวกับ การซ่อมหรือว่าค่าใช้จ่ายนะครับ
อืม
อยากฝากอะไรถึง สมาชิกที่ใช้ TOYOTA AVANZA แล้วก็มีปัญหาเดียวกันครับ
จบครับที่เดียว ผมยังกล้ามา
ครับ
คือกล้าจบกล้ามาครับ
<laughs> นะครับก็เดินทางมาโดยตรงนะครับอันนี้ดูจากติดตามมาจากทาง
อ่า
YouTube นะ
ทั้ง YouTube ทั้งเพจ
YouTube แล้วก็มีเฟซ Facebook ด้วย
Facebook ใช่
ครับก็ติดตามแล้วก็เดินทางมาได้โทรมาสอบถามก่อนไหมครับ
โทรมาครับโทรมาโทรมาก่อน
โทรมาก่อนเนาะ สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นก่อนแล้วก็มา
โทรมา ใช่ครับ
ถามเกี่ยวกับราคาอะไรได้เนาะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ให้คะแนนเต็ม10กับคันนี้ให้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มันก็น่าจะถึง ก็น่าจะเต็ม10แหละครับเพราะมันมาไกลแล้ว
อ๋อครับ
มันได้แบบว่า มันได้เห็นนะว่าโอเคมันเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับมัน
ครับ
ก็คือโอเคผ่านนะครับ
โอเคผ่านเนาะเดี๋ยวต้องลอง
ครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่
ครับ
แก้ปัญหาที่ไหนแล้วไม่จบครับลองมาที่นี่ดูครับ
ครับ
จบจริงครับจบจริงครับ
1.1 ครับ ก็นะครับ การเช็คระยะนะครับหรือว่าการตรวจซ่อมเนี่ยนะครับก็ต้องควรหมั่นรักษาดูแลรถอยู่สม่ำเสมอนะครับเพราะรถยนต์ต้องการ ดูแลเอาใจใส่นะครับทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับการตรวจเช็คเกียร์ นะครับต่างๆก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับของผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็ได้เติมสารเคลือบกระบอกสูบนะครับ สารเคลือบเครื่องยนต์นะครับ VT1 นะครับสารเคลือบบ่าวาล์วแล้วก็เคลือบเกียร์ออโต้นะครับตัวเคลือบเกียร์ออโต้นะครับจะช่วยแก้ปัญหานะครับเกียร์กระตุกเกียร์วืดนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลา สักระยะหนึ่งนะครับในการฟื้นฟูพวก
ใช่
O-ring แล้วก็ซีลต่างๆนะครับเมื่อใช้งานระยะหนึ่งก็จะไปช่วยฟื้นฟูในการให้การเข้าเกียร์ได้ลื่น smooth ขึ้นนะครับอันนี้ก็ ต้องมาสอบถามอีกรอบนึงนะครับหลังจากที่ใช้งานสักระยะแล้ว เป็นอาการยังไงต่อนะครับเดี๋ยวก็มาติดตามนะครับสำหรับรถยนต์คัน
ใช่
Avanza คันนี้นะครับ ก็ อยากฝากนะครับท่านสมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการ มาใช้บริการนะครับของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับซึ่งใหญ่ยนต์จูนนิ่งมีเปิด2สาขานะครับคือสาขาตาคลี อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็อีกที่หนึ่งคือสาขาภาคตะวันออกจังหวัดระยองนะครับเปิดบริการทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุด นะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel ด้วยนะครับวันนี้ผมนะครับแล้วก็ สมาชิก TOYOTA AVANZA คันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากลจึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป